สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ช่องกินพอดี channel ขอนำเสนอ 10 ประโยชน์ของแอปเปิลแดง ว่ามีประโยชน์อะไรบ้างมาฟังกันเลย เริ่มจากข้อแรกข้อที่ 1 แอปเปิลช่วยบำรุงกระดูกให้แข็งแรงได้ เนื่องจากมีสารฟลาโวนอยด์ช่วยป้องกันกระดูกเสื่อมก่อนวัยอันควร ข้อที่ 2 ช่วยป้องกันโรคหอบหืด แอปเปิลอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยป้องกันปอดของคุณจากหอบหืดได้เป็นอย่างดี มีการศึกษาพบว่าคนที่กินแอปเปิลเป็นประจำโรคหอบหืดลดลงถึง 10% แต่ก็อย่าลืมออกกำลังกายกินอาหารให้หลากหลายและครบ 5 หมู่ ข้อที่ 3 ดีต่อกระเพาะอาหาร ในแอปเปิลมีเพคติน เป็นไฟเบอร์พรีไบโอติก ช่วยเสริมแบคทีเรียที่ดี และยังช่วยให้ฟันและเหงือกแข็งแรงดีอีกด้วย มาถึงตอนนี้แล้วคาดว่าทุกคนต้องรีบหาแอปเปิลมากินกันด่วนๆเลย นอกจากราคาไม่แพงแล้วหาซื้อง่าย รสชาติหวานฉ่ำกรอบ ควรกินทั้งเปลือกจะมีประโยชน์มาก แต่ต้องล้างให้สะอาดก่อนนะคะทุกคน ข้อที่ 4 ช่วยบำรุงสมอง เพราะช่วยเพิ่มแอลซิตินโคลีน ซึ่งมีคุณสมบัติช่วยบำรุงเซลล์ประสาทและสมอง เพิ่มความจำให้ยาวขึ้น ลดโอกาสในการเป็นโรคอัลไซเมอร์ ดีขนาดนี้ต้องรีบหามากินเสียแล้ว ข้อที่ 5 ช่วยย่อยอาหาร การกินอาหารที่เต็มไปด้วยกากใยและไฟเบอร์ เช่นแอปเปิ้ล เส้นใยที่ละลายน้ำได้ทำให้คุณรู้สึกอิ่มเร็วและยังช่วยบรรเทาอาการท้องผูก ช่วยนั่นช่วยนี่หลายอย่างมากเลยทีเดียว ข้อที่ 6 ช่วยลดน้ำหนัก งานวิจัยพบว่าผู้ที่เริ่มมื้ออาหารด้วยแอปเปิ้ลได้รับแคลอรี่น้อยกว่าคนที่ไม่ได้กินถึง 200 แคลอรี่เลยทีเดียว เราจะพร้อมกันแล้วคราวนี้ ข้อที่ 7 แอปเปิลช่วยลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจ เนื่องจากไฟเบอร์ที่ละลายในน้ำช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือดได้ ข้อที่ 8 ลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคเบาหวาน สารโพลีฟีนอลในแอปเปิลเพียงวันละ1ลูก สามารถลดความเสี่ยงต่อโรคเบาหวานได้ถึง 28% เลยทีเดียว มาถึงตอนนี้แล้วเพื่อนๆเลือกที่จะกินแอปเปิลแบบไหน คอมเมนต์มาบอกกันหน่อย ไม่ว่าจะเป็นแอปเปิลแดง เขียวเหลือง ล้วนแต่มีประโยชน์ทั้งสิ้น มาถึงข้อที่ 9 กันแล้ว แอปเปิลช่วยลดคอเลสเตอรอลและความดันโลหิตสูง เส้นใยที่ละลายน้ำได้ช่วยป้องกันการสะสมของคอเลสเตอรอลและยังช่วยลดความดันโลหิตได้อีก ข้อที่ 10 ช่วยป้องกันมะเร็ง ผู้หญิงที่รับประทานอาหารที่มีเส้นใยสูงอย่างแอปเปิลพบว่าช่วยลดความเสี่ยงจากมะเร็งเต้านมน้อยกว่าคนที่ไม่ได้รับประทานแอปเปิล คนที่รับประทานเป็นประจำยังช่วยลดมะเร็งลำไส้ใหญ่และมะเร็งหลอดอาหารได้อีก ใครจะไปรู้ว่าแอปเปิลลูกแดงๆจะมีประโยชน์มากมายขนาดนี้ หาซื้อก็ง่ายมีทุกฤดูกาลต้องรีบหามากินด่วนๆเลย และนี่ก็คือเรื่องราวอันเป็นประโยชน์ที่นำมาเล่าสู่กันฟัง ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ และก็อย่าลืมดื่มน้ำออกกำลังกายขับถ่ายให้ได้ทุกวัน โดนแสงแดดเพื่อรับวิตามินดี เคี้ยวอาหารให้ละเอียด นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ และทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใส กดติดตามกดกระดิ่งให้แอดด้วยแล้วพบกันอีกครั้งคลิปหน้าจ้า